ลูกหายดื้อแค่เปลี่ยนวิธีถามค่ะทำไมไม่กินข้าวทำไมไม่อยากไปโรงเรียนทำไมไม่แปรงฟัน เคยเป็นไหมคะ เวลาถามว่าทำไม เจ้าตัวเล็กก็ยิ่งตอบว่าไม่รู้ แล้วเราเองเนี่ยแหละก็จะยิ่งอารมณ์เสีย จริง ๆ แล้วอะค่ะคำถามว่าทำไมสำหรับเด็กมันตอบยากมากค่ะแม่ๆเขาจะต้องคิดเยอะมากๆในการตอบคำถามนี้ เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนคำว่าทำไมเป็นคำว่าอะไรกัน ไม่เชื่อลองฟังค่ะทำไมหนูไม่อยากไปโรงเรียน อะไรที่โรงเรียนที่หนูไม่ชอบ อ๋อ หนูไม่ชอบเวลาครูดุเวลาเพื่อนแกล้ง ตอบง่ายขึ้นนะคะ ทำไมหนูตีพี่ ก็หนูไม่ชอบ พี่ทำอะไรให้หนูโมโห พี่ชอบแย่งหนูพูดตลอดเลย พี่เล่นของเล่นของหนู พี่จับแขนหนูเจ็บ ทำไมหนูไม่อยากแปรงฟัน ก็หนูไม่อยากอะแม่ เวลาหนูแปรงฟัน หนูไม่ชอบอะไร หนูไม่ชอบที่ขนแปรงมันเจ็บทิ่มเหงือกค่ะ หนูไม่ชอบยาสีฟันมันเผ็ด แค่เปลี่ยนจากทำไมเป็นอะไร เด็กๆก็ตอบเราง่ายขึ้นมากๆแล้วนะคะ